คนบางคนทำอะไรด้วยอารมณ์พออะไรกระทบหน่อยก็เป็นระเบิดเลยเนี่ยคล้ายกระดินประสิวมันไวไฟนั่นก็เรียกว่าคนเจ้าอารมณ์ คนเจ้าอารมณ์นี่ปึงปังโพงพางโกรธง่ายเกลียดง่ายรักก็ง่ายเนี่ยมันง่ายทั้งนั้นเลยคนเจ้าอารมณ์นี่ไม่มีเหตุไม่มีผลในจิตใจไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาในเรื่องอะไรอะไรต่างๆพอกระทบก็ปึ้งขึ้นมาเลยทีเดียวนี่พวกเจ้าอารมณ์มันเป็นอย่างนั้น คนประเภทนี้ล่อแหลมต่อการเป็นทุกข์เพราะหวั่นไหวกับสิ่งที่ยั่วยุได้ง่าย แต่คนที่มีจิตใจมั่นคง หมายความว่าเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไร เช่นว่าโลกธรรมเนี่ยเขาเรียกว่าธรรมสำหรับโลกมี8อย่าง มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญสุขทุกข์ มันมีแบ่งเป็นสองฝ่ายฝ่ายที่เราชอบใจ เช่นมีลาภยศสรรเสริญสุขนี่เราชอบใจ เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์นี่เราไม่ชอบใจ อันนี้เรารู้เราหัดพิจารณาเราบอกตัวเองไว้ ตามกฎเกณฑ์ของธรรมะ กฎเกณฑ์ธรรมะสอนเราว่าอย่างไร สอนว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อะไรเกิดขึ้นมันก็ไม่ถาวร เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันเป็นกระแสที่ไหลไปอยู่ตลอดเวลา เราจะไปจับเอาตอนใดตอนหนึ่ง ว่าเป็นของเราก็ไม่ได้เป็นตัวเราขึ้นมาก็ไม่ได้ ถ้าไปขืนจับไม่มันต้องเป็นทุกข์เป็นทุกข์เพราะมันหลุดมือเลยเมื่อเราจับปลาไหลปลาไหลนี่มันลื่นจับยากนะเอามาเป็นเด็กๆเคยไปจับปลากับเขาเนี่ยไม่ไอปลาอื่นจับง่ายเท่านั้นปลาไหลนี่จับยากจริงๆจับหลุดหายไปแล้วนะแล้วมันชัยชอนไวนะพอหลุดปุ๊บจมโคลนไปเลยหัวมันเก่งปลาไหลมันชัยดินจมหายไปเลยต้องคุยต้องเคลียร์เอาพอเจอจับอีกหลุดไปอีกแล้วนี่เรียกว่าจับยากมันเหมือนกับปลาไหลมันลื่นอารมณ์ทั้งหลายที่มากระทบเราไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นเสียงกลิ่นรสสัมผัส ทั้งหลายทั้งปวงนะมันเป็นปลาไหล ถ้าเราไปขืนจับไว้ต้องเป็นทุกข์ ต่อไปยึดว่าของฉันมันไม่ยอมรับกับฉัน แล้วเราก็เป็นทุกข์นะเป็นทุกข์เพราะเราไม่ได้ดังใจไม่เหมือนใจสิ่งนั้นมันไม่อยู่กับเราเราก็มีความทุกข์ ทุกข์เพราะพลัดพรากจากของรักของชอบใจเราสวดเช้าๆปิเยหิวิปโยโคทุกโค ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ยำผิดช่างนรปฏิตัมปิทุกขังต้องการสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์จริงหรือไม่ เราอ่านแล้วมันต้องคิดเลยเอาไปสวดที่บ้านนะคิดโอ้นี่จริงนี่เรากำลังเป็นทุกข์อยู่เวลานี้ทุกเรื่องอะไรเรื่องไม่เหมือนใจ ไม่มาสักทีไม่ได้ดังใจ อะไรต่ออะไรนะที่มีอยู่ในตัวเราโอ้นี่คือมันแล้วมันทุกข์เพราะอะไร เพราะเราไปยึดถือสิ่งนั้นไว้ ยึดถือว่าอะไรว่าเป็นของฉันขึ้นมา อันนี้ถ้าเราไม่ยึดถือก็ไม่มีอะไร ไฟไหม้บ้านเพื่อนเราจะไปทุกข์ร้อนอะไร ทุกนิดหน่อยถ้ามันอยู่ใกล้นะรีบขนของหนีแต่ถ้าหากอยู่ไกลเราอยู่บางลำพูมันไหม้บางรักเราไม่เป็นทุกข์อะไรเฉยๆ เราไม่เป็นทุกข์แต่ถ้าบ้านเราอยู่บางรักไฟไหม้นี่โอ้กลุ้มใจแล้วนี่สมมติว่าใครมาบอกว่าไฟไหม้ที่ตรงนั้นบ้านเราอยู่ไกลนะนั่งไม่ได้แล้วต้องออกรถไปแล้ว เพราะเราเป็นทุกข์กลัวไฟจะไหม้บ้าน เป็นทุกข์เพราะว่าบ้านของฉันเงินทองของฉัน คนนั่นเป็นของฉันเธออย่ามายุ่งนะได้เห็นดีกันละนี่เรื่องมันอย่างนั้นยึดถือทั้งนั้นพอไปยึดถือสิ่งใดก็เป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้น มันอยู่ที่เรา ไม่ได้อยู่ที่เขาเขาก็ไปตามเรื่องของเขาเขาเดินมาก็เดินไปอะไรเกิดขึ้นมันก็ผ่านไปมีอะไรที่คงที่มั่งเกิดขึ้นผ่านไปเกิดขึ้นผ่านไปเรากินอาหารอร่อย ประเดี๋ยวก็หมดแล้วพอกลืนซึกลงไปหมดเรื่องแล้ว อร่อยด้วยรสเผ็ดอร่อยด้วยรสเปรี้ยวอร่อยด้วยรสหวานรสมันรสเค็ม อร่อยแป๊บหนึ่งก็หายไปหายไปทางนั้น ไม่มีอะไรคงทนถาวรอันนี้เป็นธรรมะอยู่ใกล้ตัวที่สุด ซึ่งเราสามารถจะเรียนเอาได้ศึกษาได้ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าให้ใช้ปัญญา ให้พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวิถีชีวิตของเรา พิจารณาในแง่ว่ามันไม่เที่ยง ไม่คงทนถาวร มันไม่ยอมรับกับเราว่าจะเป็นของท่านตลอดไป อย่ามาตู่ฉันธรรมชาติมันบอกว่าอย่ามาตู่ฉันแต่เราไปตู่ว่าเป็นของฉันเดือดร้อนทุกรายมีปัญหาทุกราย แล้วเราจะอยู่ด้วยความทุกข์ทำไม คนฉลาดเขาไม่อยู่ให้เป็นทุกข์ แต่อยู่ให้มีความเบาใจ <coughs> มีความโปร่งใจไม่หนักใจ นี่ญาติโยมลองสังเกตตัววันไหนนั่งหนักใจมั่ง ถ้านั่งหนักใจนี่แสดงว่าเผลอแล้วประมาทแล้วเวลานั้นไม่มีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจของเราเราจึงนั่งหนักใจกลุ้มใจ เวลานอนต้องเอามือวางทับสมองมันหนักลงไปอีกหน่อยมันหนักอยู่แล้วเอามือไปทับมันหนักซ้อนลงไปอีกมันเรื่องอะไรนี่ก็หนักมันไม่ใช่หนักวัตถุมันหนักที่ความคิด เราไปยึดไปคิดอะไรต่ออะไรนะบางคนบอกแม้คืนเมื่อคืนนอนไม่หลับตลอดคืนทำไมเจ็บใจอะ แต่คิดด้วยเจ็บใจมันก็นอนไม่หลับคิดด้วยพอใจมันก็นอนไม่หลับคราวนี้คิดอย่างไรให้นอนหลับคือไม่คิดอะไรทำใจมันว่างเสียถ้าว่าจะนอนแล้วก็นอนพิจารณา กำหนดลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าหลับสบายหายใจออกหลับสบายหายใจเข้าหลับสบายว่าอย่างนั้นนะประเดี๋ยวมันก็หลับปุ๋ยไปนั่นเองเพราะเราว่าหลับนี่ร่างกายมันอยู่ในอำนาจของเราอำนาจของจิตจิตสั่งว่าหลับมันก็หลับนะ อันนี้เราไม่ให้มันหลับเดี๋ยวก่อนตื่นไว้ก่อนฉันจะคิดเรื่องนี้ก่อนฉันจะกลุ้มใจก่อนอย่านอนเลยคืนนี้ แล้วมันจะหลับได้ยังไงก็เราคิดแต่เรื่องกลุ้มมันก็ไม่หลับเลยให้เราอย่าไปคิดเรื่องกลุ้มพอจะนอนนอนดีกว่าไอ้เรื่องนั้นเอาไว้คิดพรุ่งนี้ตื่นก่อนค่อยคิดกันใหม่ค่อยวางแผนกันใหม่คืนนี้ฉันจะนอนแล้ว พอจะนอนก็นั่งไหว้พระเสียหน่อยสวดมนต์เอาหนังสือนี่ไปสวดอะไรสวดย่อๆสั้นๆทำใจให้สงบ นั่งภาวนาสัก5 นาที แล้วก็นอนลงไปพอนอนลงไปนอนหงายก็ตามนอนหงายดีจะทำกำหนดลมง่ายหายใจเข้ายาวหลับสบาย หายใจออกหลับสบายเดี๋ยวก็หลับไม่รู้ตัวนั่นเองมันหลับไปเองไงเราไม่ได้คิดเรื่องยุ่งเราคิดเรื่องหลับสบายเองก็หลับไปแต่นั้นเอง นี่ลองเอาไปใช้ดูก็ได้หลับสบาย เวลาตื่นก็อย่าไปคิดเรื่องยุ่ง เรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ของไม่เที่ยง มันไม่ใช่ของฉันฉันไม่มีอะไร ฉันมาตัวเปล่าฉันไปตัวเปล่า ไอ้สิ่งทั้งหลายมันผ่านมาแวบเดียวก็หายไปเหมือนผ้าแลบ หายแล้ว ใครจะจับได้ว่ามันแลบตรงไหนไม่รู้แลบปุ๊บหายไปแล้ว อันนี้ถ้าเราไปเที่ยวเดินหาผ้าแลบอยู่มันก็ไม่เต็มบาทแต่นั่นเอง ถ้าใครถามมาเที่ยวหาอะไรมาตะกี้ผ้าแลบเที่ยวหาดูมันแลบตรงไหน มันไม่ได้เรื่องแล้วนะนี่คนไม่เต็มเต็งแล้วเที่ยวหาผ้าแลบเนี่ย เราก็เที่ยวหาอารมณ์เที่ยวเก็บเรื่องนั้นเที่ยวเก็บเรื่องนี้เอามาให้มันยุ่งใจนอนปวดหัวกินไม่ได้นอนไม่หลับนี่เขาเรียกว่า ไม่รู้ไม่เข้าใจอวิชชานะพระพุทธเจ้าเรียกว่าอวิชชา คือความไม่รู้ชัดแจ้งจริงในเรื่องนั้นมันสร้างปัญหาให้เกิดความทุกข์แก่เรา เราจึงควรจะระมัดระวังไม่ให้ อารมณ์เช่นนั้นเกิดขึ้นอยู่ด้วยปัญญามีพระพุทธเจ้าอยู่กับเรา อยู่ด้วยความบริสุทธิ์อยู่ด้วยความกรุณาปราณีต่อเพื่อนมนุษย์ก็เรียกว่าเรามีพระอยู่ตลอดเวลาเป็นพระเองเป็นพระทุกคนบวชทุกคนได้ไม่ลำบากยากเข็ญที่ตรงไหน ดังแสดงมาก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติไว้แต่เพียงนี้ ตอนนี้ไปก็เรามานั่งอยู่กับพระพุทธเจ้า นั่งสงบใจนี่เรียกว่านั่งกับพระพุทธเจ้า นั่งกับพระพุทธเจ้า5 นาที ด้วยการทำใจให้สงบหายใจเข้า หายใจออกกำหนดที่ลมหายใจไม่ไปคิดเรื่องอื่น5 นาทีเชิญทุกคนทำ